Chaiช่วงฝนฟ้าอากาศ พยากรณ์อากาศจากกรมอุตุ ช่วงวันที่ 15 ถึงวันที่ 17 มีนาคม ความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบน ลักษณะเช่นนี้ บริเวณดังกล่าวมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด มีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ในขณะที่ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนล่างและภาคตะวันออก ทำให้บริเวณดังกล่าวยังคงมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง ส่วนแอปวินดี้วันที่ 15 ถึงวันที่ 17 ดูจากรูปภาพแล้ว มีสีส้มเข้มแสดงให้เห็นถึงความร้อนจัดครับ เรามาดูตั้งแต่วันที่ 15 ตอนบ่ายกันเลยครับ มีแถบสีเล็กน้อยครับ แสดงให้เห็นว่ามีฝนเล็กน้อยครับ วันที่ 16 ตอนบ่ายก็มีฝนเล็กน้อยครับ วันที่ 17 ตอนบ่ายก็มีฝนเล็กน้อยครับ แต่จะเยอะกว่าวันที่ 15 16 อยู่ครับ วันที่ 18 ตอนบ่ายมีฝนมากขึ้นครับ วันที่ 19 ตอนเช้ามีฝนฟ้าคะนองที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับ พายุฝนฟ้าคะนองจะเริ่มเกิดขึ้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อนครับ หลังจากนั้นพายุจะเข้าสู่ภาคกลางครับ ดูจากรูปภาพจะเห็นพายุที่มีความรุนแรงครับ ปกคลุมพื้นที่ประเทศไทยตอนบนถึงตอนล่างครับ หลังจากนั้นพายุจะเข้าสู่ภาคตะวันตกของประเทศไทยครับ และเข้าสู่บริเวณภาคเหนือของประเทศไทยด้วยครับ ส่วนวันที่ 20 ตอนเช้า ภาคตะวันตกและภาคเหนือยังคงมีฝนครับ ส่วนช่วงวันที่ 20 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือไม่มีฝนครับ เมื่อเกิดฝนฟ้าคะนองไม่ควรอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ครับ